สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันนะครับ หลังจากตอนนี้สภาพบ้านเราก็มีโรคโควิดกันเยอะนะครับ วันนี้ก็เลยถือโอกาสลงมาที่หน้างานมาอยู่ทุ่งนาเลยครับวันนี้ <laughs> หลบหนี โรคภัยซะหน่อยครับ พอดีหลังจาก เปลี่ยนปั๊มไอ้ตัวเจ้าKOMATSUตัวนี้แล้วก็ต่อคงต่อขาให้เรียบร้อยนะครับ ก็เลยลงมาดู สภาพการทำงานในช่วงเย็นช่วงกลางๆ แล้วก็ช่วงร้อนดูนะครับ ว่าต้องมีอะไรปรับปรุงปรับแต่งหรือเปล่า ตอนนี้ก็ทำการขุดคลองนี่แหละครับ800 เมตร นี่แหละฮะ ทำงานตอนนี้ก็แต่งคัน ปั๊มตัวนี้เป็นปั๊ม K3B ตัวล่างสุดนะครับ ที่เสียเขา สั่งมาให้ติดตั้ง ก็ทำงานผ่านไปได้หลายวันแล้วล่ะครับ เลยลงมาดูหน่อย อันนี้ก็จะช่วงเที่ยงแล้วล่ะครับทำงานจากเช้ามาสปีดก็น่าจะโอเค นะฮะดูลักษณะ ความเร็ว อากาศก็ดีครับวันนี้ นี่ครับ บรรยากาศรอบๆที่ทำงานครับ ปลอดโควิดแน่นอนครับทุ่งนาเรา อากาศบริสุทธิ์แล้วก็ ออกซิเจน นะครับตอนนี้ผมก็นั่งอยู่ใต้ต้นไม้นี่แหละฮะ มีต้นยูคา โล่งเย็นสบายดีครับผมช่วงนี้อากาศบ้านเราเนาะ ก็ถือว่าเป็นการ save ตัวเองเลยล่ะครับตอนนี้ก็พยายามอยู่ ให้ห่างชุมชน นะครับเนาะต่างคนต่างช่วยกันครับเมื่อมีโรคระบาด เราก็ต่าง safety ตัวของเราเองนี่แหละครับพอเรา safety ตัวเราเองได้ก็ถือว่าเป็นการช่วยสังคมไปด้วยนะครับเนาะ เราก็จะช่วยกันครับ ถ้าไม่มีความจำเป็นผมก็จะ ไม่เข้าไป ในตัวเมืองเลยล่ะครับในสถานที่ตลาดอะไรอย่างนี้ก็ จำเป็นจริงๆก็ถึงเข้าไปนะครับเพื่อเป็นการ save ตัวเองไว้ ก็ยังโชคดีนะครับเนาะทางภาคอีสานของเรา ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอยู่ที่อำเภอพนมไพรอยู่ในชนบท ก็ยังไม่มีการแพร่ระบาดมากมายเท่าที่ควรนะครับเนาะถือว่าภาคอีสานเราก็ช่วยเหลือกันดีนะครับก็เห็นใจทางคนที่อยู่ในเมืองนะครับเนาะในสภาพที่คนอยู่กันเยอะ แล้วก็สภาพอากาศเนี่ยก็ โอ้โหขนาดยังไม่มีโรคไอ้ตัวนี้เข้ามาเนี่ยก็ลำบากกันอยู่นะครับเนาะทั้งฝุ่นทั้งอะไรนี่ บางทีคนเราก็ต้องเริ่มพิจารณาตัวของเราเองแล้วล่ะครับว่าความสุขจริงๆเราอยู่ตรงไหน ถ้าจากความคิดของผมนี่ผมว่าก็อาหาร ปัจจัยสี่นี่แหละครับที่อยู่อาศัย แล้วผมว่ามีตัวหนึ่งที่เพิ่มเข้ามานี่ก็อากาศนี่แหละครับ อากาศที่เราสูดบริสุทธิ์กันเข้าไปนี่แหละครับผมว่าเอาไปเอามานี่มีความจำเป็นอย่างมากเลยเนาะ อากาศเนี่ย เพราะว่าโรคภัยไข้เจ็บมาเนี่ยมาแบบมองไม่เห็นเลยครับมาตามอากาศเนี่ยมองดูใสๆมันน้ำเลยครับเนี่ยแต่ที่ไหนได้บางทีมีไวรัสมีเชื้อรามีแบคทีเรีย ก็ทางชนบทบ้านเรานี่ยังมีที่ว่างเยอะนะครับ <laughs> ก็เชิญชวนนะครับญาติพี่น้องเพื่อนฝูง ผู้ใดพ่ออยู่ดีไม่แห้งแล้วก็กลับมาเด้อกลับมาบ้านนอกเฮาครับ บ้านนอกของหน้าเฮายังถ่ายังรออยู่ <laughs> ครับผม ผู้ใดพ่อ กลับมาได้ก็กลับมาครับ ตัวผมนี่ก็กลับมาอยู่บ้านเรานี่20 ปีแล้วล่ะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็จะปิดคลิปกันด้วยลีลาของ นี่แหละครับไอ้เจ้าKOMATSUตัวนี้นะฮะ ขอบคุณ FC ทุกคนนะครับที่ช่วยติดตามที่ช่วยรับชมตลอดมา ฝากช่องสังหารกองศรีด้วยนะครับ ขอบพระคุณจากใจของทีมงาน ค่ายส.สังหารขอบคุณและก็สวัสดี ครับผม